นี่คือเรื่องจริงของการเดทผู้ชายสายฝอนะคะ เป็นเรื่องจริงมากๆนะจากประสบการณ์การเดทผู้ชายสายฝอฉันตลอดชีวิตนะคะ ถ้าคุณเดทกับผู้ชายสายฝอเขาจะสนใจไหมว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณมีหน้ามีตา คุณมีการมีงานทำคุณทำเงินเดือนได้เท่าไหร่ ผู้ชายสายฝอจริง ๆ เขาไม่ได้สนใจ เขาไม่สนใจว่าเธอทำงานได้เงินเท่าไหร่ เขาไม่ได้สนใจ ถ้าเป็นผู้ชายจริง ๆ เป็นผู้ชายในคราบของเด็กผู้ชาย คนเหล่านี้จะสนใจว่าเธอทำงานได้เงินเท่าไหร่ คนเหล่านี้จะสนใจว่าเธอมีเงินในกระเป๋าอยู่เท่าไหร่ เพราะผู้ชายที่เขาเป็นผู้ชายสายฝอนะจ๊ะ เขาจะถือคติว่า เงินของเธอคือเงินของเธอ เงินของเขาคือเงินของเรา คือเขาพร้อมสเปนไปให้เธอนั่นแหละ คือเขาจะมีความเป็นแมนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเธอเดทผู้ชายสายฝออยู่แล้วเขาสนใจว่าเธอหน้าที่การงานอะไรทำเงินเท่าไหร่ ผู้ชายสายฝอสนใจแค่ว่าเธอมีหน้าที่การงานทำเธอไม่อยู่เฉยๆ เพราะเขาให้ความสำคัญกับการทำงาน แต่เขาจะไม่สนใจเงินของเธอ แล้วเขาจะเป็นคนที่ดูแลเธอด้วยซ้ำมันจะต่างจากผู้ชายเอเชียเธอ